ด้อยค่าเรื่องความรู้เรื่องการศึกษาอันดับหนึ่งเลยจ้ะนางชนสลาดสลาดหลายเออฉลาดกว่าทุกคนทุกทุกคนนะคะพูดยังเร็วขนาดนี้ถ้าด่าจะขนาดไหนนะคะการที่การที่คนพูดเร็วน่ะอืมมันย่อมมันย่อมสื่อถึงความที่มีสมองไวอืมเพิ่นว่า <laughs> คนคนสมองซ่าสิเว้าไว้บ่ได้จ้าเออนะคนสมองเร็วเท่านั้นที่จะพูดเร็วแล้วก็ด่าเร็วเออ <laughs> จ้าย่องเจ้าของเออชมตัวเองว่าตัวเองนี่ฉลาดหัวไวเออด่าคนได้เร็วผู้ใดสิมาด่าทันกูจังซี่นะแม่เออ <laughs> นะอืมเรื่องข้อกฎหมายซักกมายุซักกะได้เข้า เขาเรียกได้เข้า
ขวดขึ้นมาหวาน
มีมีอย่างวะมีอย่างวะเออ เออ ประสบการณ์มีประสบการณ์ในการ
มันจะเป็นเงินซื้อยาง
มีประสบการณ์ในการเข้าเรียเข้า
ทำหมูก็บ่ให้เขา
เรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมเออแค่สี่ปี เธอกับเฮ็ดคือเพิ่นนี่จบเนติมาเลยเด้จ้าเออพี่มิตรสวัสดีค่ะเออเธอกับเฮ็ดคือเพิ่นจบเนติบัณฑิต <laughs> จ้านะเหลือแต่สอบเป็นทนาย <laughs> ตอนนี้เออเหลือแต่สอบเป็นทนายเท่านั้นละจ้านะค่ะโอ้หนูไม่ได้ทักทายช่องนี้นะอืม เออมาช่องใหญ่ก็ได้เด้อจ้าทางเงา <laughs> คนร้อยกว่าคน <laughs> อ่า <coughs> เออ เออใช่ไหมพี่โดมอืม เอออีเนติใหญ่ <laughs> สอนผู้นั้นสอนผู้นี้โอ้ยย้อนว่ามีประสบการณ์ย้อนมีประสบการณ์ในในการเออ เขาเรียกว่าหยัง อัน ในคดีความ <laughs> อ่ะแล้วแฟนใหม่จบเนติโอ้ยแฟนน่ะสิเอาเอาอาชีพใดก็ได้จ้าเออเลือกได้เพราะฉันเป็นคนฉลาดอืมเป็นคนหัวไวเออนะแล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรนะหาเงินเก่งเออผู้ชายเขาชอบคนหาเงินเก่งค่ะเออนะคะไม่ว่าอาชีพไหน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 นะเขาชอบผู้หญิงหาเงินเก่งนะคะความสวยไว้ทีหลังจ้ะเพิ่นว่าได้อืมนะอืม
หาเงินเก่ง มันก็ได้นำ เอฟ ซี มึงอะนะ
<laughs> เออขออนุญาตนะคะ อืม บ่สวยแต่เลือกได้พอหาเงินเก่ง
นั่นก็อีลิซ่ามึงล่ะ
เออบ่มีไผหาเงินเก่งซ้ำเพิ่นแล้ว อืมนะรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเองตัวคนเดียวอืมค่ะตัวคนเดียวหาเงินมาด้วยตัวคนเดียวเก่งปานใดเออนะมีรถมีบ้านมีพร้อมทุกอย่างนะหนี้สินก็หลุดจะหลุดจะหมดหมดแล้วนะอืมเออจะหลุดแล้วหนี้สินหาหารครึ่งเออกับฝาซีเก่า บัตรของมาบัตรของฟาซี่เก่าให้ไปปิดนะจ๊ะของเจ้าของคงไว้ก่อนนะคะเออนะเออเดี๋ยวจะไปไปตัดลดลงลดลงผลมาเลยอืม อืมการศึกษาสูงแต่ไม่มีดี โอ้ยบ่ได้ว่า <coughs> ก็บ่ได้สูงปานใดดอกอืมค่ะก็บ่ได้ก็บ่ได้ว่าสูงแต่ว่าเพิ่นนั่นยกย่อตัวเองว่าตัวเองเป็นคนหัวดีนะแล้วด้วยค่าคนที่มีเรื่องมีปัญหากับตัวเองนะว่าเป็นคนโง่หรือว่าเป็นคนเขลาหรือว่าเป็นคนเฉยเป็นคนเขาเรียกซื่อบื้ออะไรไม่ทันคนอะไรเงี้ยตัวเองนะทันหมดอืมทันคนหมดทุกคนอืมนะ เออเหมือนกับคนปอง ปองคือบ่คือบ่ปึกคือบ่คือบ่ตันน่ะนะอืมมันหลงตัวเองนั่นแหละคนหลงตัวเองประมาณว่าคนหลงตัวเองนะอืม หลงตัวเองคัก เออยิ่งมีโซเชียลยิ่งมีช่องมี channel เป็นของตัวเองเฮงเห็นคักพี่น้องเอ้ยเออยิ่งโซให้เห็นถึงสันดานเออถึงนิสัยใจคอมาก ขึ้นทุกวันทุกวันพี่น้องอืมนะในในนิทานอีหยวกเน่านี่นะเออ อ่าจะพาหมู่บ้านนั้นร่ำรวยอืม หรือจะพาหมู่บ้านเขาช่วยก็ได้ <laughs> เออพี่ก็เพิ่งเคยเจอด่าตัวเองเป็นคางคก ก็เอางืดอีหลีเพิ่นเว้าประชด เออทุกสิ่งทุกอย่างคือประชด ประชดหนึ่งคือประชดในเรื่องอะไรที่บอกว่าตัวเองเป็นคางคกเป็นหนังเป็นคนหน้าคางคกหรือว่าเป็นคนไม่สวยนะเพื่อที่จะอยากจะพูดให้ค่าตัวเองเข้าใจไหมคำว่าให้ค่าตัวเองว่าตัวเองไม่สวยก็เลยไม่ได้ผ่านมือผู้ชายหลายคนอยากประเว้าแซะเรื่องนี้ ให้เข้าใจให้ฟังดีๆนะแต่เธอนะพฤติกรรมมันไม่ใช่นอกจากหน้าไม่สวยแล้วนอกจากหน้าไม่สวยแล้ว เอ่อยังเอาร่างกายเป็นแลก หลายต่อหลายครั้งมันไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าไม่สวยแล้วจะจะมีผัวเดียวนะเออความหมายที่เธอบอกว่าอืม ความหมายที่พูดว่าตัวเองเป็นคนไม่สวยเป็นคนหน้าคางคกในครอบครัวเออในครอบครัวมี ที่ว่าแบบนั้นนะนะที่พูดประมาณว่าฉันไม่สวยก็เลยไม่มีใครมาจีบก็เลยไม่มีเอ่อผู้ชายเข้ามาลุมล้อมอะไรพวกเนี้ย คำพูดมันอาจจะอยากจะให้ เอฟ ซี นะเข้าใจว่าอืม
ว่าเพิ่นใช้งานผู้เดียวบ่
ว่าไม่ได้เออจริงอืมหมายถึงไม่ได้ไม่อยากให้เข้าใจว่า ฉันไม่ได้เคยผ่านผู้ชายมาเยอะเพราะฉันไม่สวย เออ ประมาณนี้ เออ เหมือนให้ให้ค่าตัวเองนั่นนะฟังดีๆ ถ้าใครฟังแตกจะ อืม เออ ถ้าใคร <laughs> ฟังแตกนะจะเข้าใจนะขอขอบคุณค่ะ คุณสวยขยี้ใจนะโอ้ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับสติกเกอร์นะคะแมนบอแมนบอสุ เออ มันอยากบอกประมาณนี้นะพูดแซะพี่แซะน้อง อืม ว่าเป็นคนในครอบครัวเป็นคนที่ เอ่อนี่นิทานอีหยวงเน่านะจ๊ะอืม นะ นิทานอีหยวงเน่านะที่พูดว่า เมิดเฮือนเมิดซานขี้ไล่ขี้เล่อยู่คนเดียว อืมขี้ร้ายขี้เหร่อยู่คนเดียว นะ เออเลี้ยว มือนี้พลีมันมันขอบคุณค่ะ <laughs> เอาอีกแน่พี่ดม <laughs> เออ เออเซะเซะเขา แต่อันที่จริงแล้วนะคะ สวัสดีหนึ่งพันกว่าท่านหนึ่งพันห้าร้อยท่านนะคะ เออหนึ่งพันห้าท่านนะคะ อืม นะ ค่ะ คุณสวยขยี้ใจนะคะ อืม เออ มันผู้ให้อีหลี แต่มันเถอะกสิว่าว่า คนขี้ไล่แบบนี้ผู้ใดสิมามาก เออ ก็เลยบ่มีโอกาสที่จะมีสิได้คบไผหลายๆคน ก่อนที่สิมีผัว เออ นั่นคือการเซะ อืม แล้วก็นางก็จะมาพูดว่าอะไรนะ เออพี่ขอคุณทองคำสวัสดีค่ะ คุณอรุณศรีนะ เออ นะ ใช่ เออนะคะ ที่จริงแล้วก็เน่าเฟะจ้านะ อืม แต่ว่าเธอก็จะบอกว่าหน้าตาแบบหน้าตาแบบนี้เหรอ ไม่มีใครมารัก ไม่มีใคร เออ ไม่มีใครมาชอบ ไม่มีใครมาจีบ อัน อันโลคิวเหมือนหลายๆคนอะไรแบบนี้ประมาณนี้นะ คือมันกะมันเป็นการพูดแซะ พูดแซะคนอื่นนะ คนอื่นนะมีคน คนอื่นที่หน้าตาดีนะ อืม คนอื่นที่หน้าตาดีนะ เขามีคนมาจีบ แต่เขาเข้าทะเข้าตามต่อออกตามประตูก็มีนะเว้ย อันหมายถึงว่า อยู่ในสายตาของผู้ใหญ่ บ่ได้ไปเฮ็ดอีหยังที่มัน เขาเรียกว่า ไม่ได้ไปทำอะไรที่มันเสียหายนะอืม มาจีบกับเข้า เข้าเขาเรียกว่าเข้าตามตอกออกตามประตูนะ อืม นะ อันนี้มันมันแซะที่มันมันยอมรับว่าตัวเองเป็นคนหน้าคางคกนะ เออ ฟังดีๆ ค่ะ มันบ่ได้แม่นว่ามันยอมรับเจ้าของมันบ่ได้ด่าเจ้าของเนี่ยนะ มันด่า มันด่ามันด่าพี่ด่าน้องมันได้นะเออ นะ ค่ะ อืม